เฉพาะ หน่วยงานเทศบาลนะครับถ้าหน่วยงานอื่นโดนกระทบ
พี่น้องข้าราชการ เทศบาลท่านปลัด
ผอการครับหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมพัฒนาบุคลากรรักษาการผู้อำนวยการครับน้องก็เป็นพนักงานเทศบาลของเรานั่นเองนะครับ ถือว่านะครับดีใจด้วยครับ ท่านที่4ครับนางรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองกระทู้ส่งเข้าประกวดนะครับวงครับผู้อำนวยการกองช่างนะครับอันนี้นะครับถือว่าเป็นรูปผอ.อมรรัตน์ศรีคำนผพีทนะครับท่านเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจนะครับประกวดนะครับน้องเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจเช่นกัน นาพงศ์นะครับเป็นพนักงานจ้างทั่วไปนะครับ ทีเดียวครับท่านสายใจผลกลับนะครับ
ไปเอาที่หน้าเฟซ โอเค
บนความภาคภูมิใจทีเดียวครับหัวหน้าระดาครับ ท่านที่11ครับนี่ถือว่าอยู่ในสายพนักงานจ้างนะครับ ท่านที่12จ้างทั่วไปครับ
คนนี้ลูกโก
ครับเสร็จจากพนักงานดีเด่นทุกท่านนะครับ โอ้ครับนี่นะครับ การบำรุงฝันของท่านนายกของเราของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับถือว่า สองคนครับท่านบริหารของเทศบาลกระทู้ครับเชิญเลยครับท่านครับท่านรองนายกของเราทุกท่านครับรองเลยครับถึงความยินดีและชื่นชม ยิ่งเลยนะครับ เราครับท่านครับภาพมาจากประชากรนะครับทุกมุมกล้องของจอทีวีตรงสี่แยกกระทู้และตรงสี่แยกของที่อักษรครับอาวุโส อำเภอกระทู้ท่าน พรอานันต์ครับอยู่สิกิจครับรองผู้การโรงเรียนวิทยาครับท่านนนท์ครับท่านครูธนะผู้จัดการโรงเรียนวัดกระโทร่วมเดินทางที่ได้เดินทางมาร่วมในกิจกรรมนะครับวันเทศบาลของเรานะครับท่านที่เป็นที่